พูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะครับคืนนี้จะเป็นคืนสำคัญ ของหงแดงนะครับลิเวอร์พูลลงทำศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมนัดที่สองเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ นัดแรกหงบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับอันนั้นเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสอง เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยที่เปแอสเชยิงประตูไม่ได้นะครับถึงแม้ว่า จะมีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ ครองบอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาริซงเซฟช่วยลิเวอร์พูลเก้าลูกเนี่ยนะ ไอ้ข้อมูลตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับทำให้เปแอสเชเขามั่นใจนะครับว่า คืนนี้จะบุกมาแก้ตัวคืนนี้จะบุกมาชนะคืนที่แอนฟิลด์นะครับมั่นใจมากๆเลยนะ วิตินยานะครับมิดฟิลด์ตัวหลักเนี่ยบอกว่าคืนนี้จะบุกมายิงชนะลิเวอร์พูลได้แน่นอนนะอาชราฟฮาคิมี่แบ็กจอมลุยก็บอกว่าเปแอสเชสมควรเข้ารอบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เขาพร้อมจะบุกมาชนะที่แอนฟิลด์ เลกิปซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสนะครับบอกว่านักเตะเปแอสเชเนี่ยแปลกใจ เซอร์ไพรส์กับฟอร์มของลิเวอร์พูลในนัดแรกนะครับซึ่ง ประมาณว่ามันไม่ค่อยดีอย่างที่คิดอะไรเงี้ยนะครับนะในรอบบอลลีกเนี่ยนะเปแอสเชเคยเล่นกับอาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกมาก่อน แล้วเขาคิดว่าอาร์เซนอลกับบาเยิร์นเนี่ยเล่นดีกว่าลิเวอร์พูลอีกอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเปแอสเชถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ย ยังมีโอกาสอยู่ ในนัดที่สองนะครับ สื่ออังกฤษก็ผมว่าเขาค่อนข้างที่จะ เอ๊ะอยู่เหมือนกันด้วยไอ้ เปแอสเชมั่นใจเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็ธรรมดานะครับมันเป็นบอลที่แบบเป็นคู่สำคัญเพราะฉะนั้นมีการพูดถึงในหลายๆแง่มุมนะครับ ในส่วนของกุนซือหลุยส์เอริเก้ กุนซือเปแอสเชนะครับบอกว่าวันนี้เปแอสเช จะเล่นเป็นทีมนะครับบุกด้วยกันรับด้วยกันนะครับ เน้นเรื่องการครองบอลต้องครองบอลให้มากกว่าลิเวอร์พูลนะ ออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ยมันยากอยู่แล้วล่ะนะครับ เอริเก้บอกว่าสนามแอนฟิลด์เป็นสนามที่เป็นตำนานของยุโรป เขารู้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องฮึดขึ้นมาแน่นอนนะครับ แต่เปแอสเชเนี่ยต้องการแสดงให้เห็นว่าสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมระดับนี้ แต่เอริเก้เตือนว่า นักเตะนี่ต้องมีสมาธิต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับ นะ เกมคืนนี้จะเป็นการพบกันระหว่างสองทีมที่ดีที่สุดของยุโรปนะ เอริเก้บอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็คือเปแอสเชเนี่ยถือว่าตกรอบอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเนี่ยคุณต้องลงไปชนะในแอนฟิลด์ให้ได้ในคืนนี้นะครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลครับมีข่าวดีคือโคดี้กักโปนะครับที่เจ็บข้อเท้าอยู่ เมื่อวานลงซ้อมแล้วนะครับลงซ้อมปกติแล้วนะครับ น่าจะมีชื่ออยู่ในทีม นะโอกาสลงมีนะครับแต่ว่าน่าจะลงทีหลัง น่าจะลงสำรอง ในครึ่งหลังมากกว่านะครับนะ ส่วนตัวอื่นก็ ครบนะครับครบค่อนข้างจะ แทบจะเรียกว่า full team ก็ได้นะครับนะ ลิเวอร์พูลพร้อมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแอนดี้โรเบอร์สันวันนี้วันเกิดอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ <laughs> เกิด สิบเอ็ด มีนาคมนะ กุนซืออาร์เนอร์สล็อต พูดถึงเกมนัดแรกนะครับว่าเขาไม่แปลกใจกับความร้ายกาจของปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะว่า ศึกษาเกมของเปแอสเชมาหลายนัดนะครับ ก็เห็นอยู่ว่าก็เล่นได้ขนาดนี้แหละนะครับสล็อตประทับใจเปแอสเชหลายอย่างนะครับเปแอสเชเล่นบอลดุมาก แดนกลางมันสลับตำแหน่งกันเร็วนะครับเปแอสเชเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบนะครับ สล็อตไม่เห็นด้วยว่าหลายคนบอกว่านัดแรกลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีนะครับสล็อตบอกไม่ใช่ลิเวอร์พูลเล่นดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคู่แข่งเนี่ยเขาเก่ง นะ เอ่อสล็อตบอกโอเค ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยสู้กับอาร์เซนอลเคยสู้กับแมนซิตี้ซึ่ง ก็ระดับใกล้ๆกับเปแอสเชนะครับเพียงแต่เปแอสเชเนี่ยสามารถผสมความดุดันกับคุณภาพได้อย่างกลมกลืนคือขยันเล่นด้วยนะครับไล่ press ดุดันแต่ว่าก็มีความเหนือชั้นมีความเก่งอยู่ด้วยนะครับนะ สล็อตยกย่องว่าเปแอสเชเป็นคู่แข่งที่อันตรายที่สุด เท่าที่ลิเวอร์พูลเจอมาในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่เขามั่นใจว่าคืนนี้หงส์จะดีขึ้นกว่านัดแรก นะสล็อตบอกว่าลิเวอร์พูลอาทิตย์นี้เป็นลิเวอร์พูลที่ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ต้องดีที่สุดในฤดูกาล ถึงจะพอเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงนะ สล็อตย้ำว่าวันนี้ไม่ตั้งรับ นัดแรกชนะ หนึ่งศูนย์ แต่วันนี้ไม่ตั้งรับเพื่อยันเสมอนะลิเวอร์พูลจะเล่นเพื่อชนะทุกนัดนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องครองบอลให้ดีแล้วก็ดันเกมบุกขึ้นมาสร้างโอกาสยิงนะครับ สล็อตกลับไปดูเกมนัดแรกย้อนหลังแล้วรู้สึกว่าถ้าลูกทีมบางคนเล่นดีขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะมีโอกาสยิงมากขึ้นนะครับ การหาโอกาสเข้าทำประตูคือจุดที่ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับนัดแรกลิเวอร์พูลเนี่ยโดนเปแอสเชไล่ press จนเสียบอลหลายครั้งนะครับ แต่ว่าการฉวยโอกาสการฉวยโอกาสของอาริซงในนาที แปดสิบเจ็ด เนี่ย มันได้ผล ก็คืออ่ะจังหวะนั้นเนี่ยเปแอสเช ดันขึ้นมาบีบนะครับบอลอยู่ที่อาลีซงนะอาลีตัดสินใจเปิดยาวขึ้นหน้าทันทีเพราะเห็นที่ว่างหลังแนวรับของเปแอสเชนะครับ ทำให้ลูกนี้ ลิเวอร์พูลได้ประตูชัยจากฮาวิเอเลียตนะฉวยโอกาสนะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกตรงนี้สล็อตบอกโอเคลิเวอร์พูล ต้องเน้นนะครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมในคืนนี้ก็ได้นะ สล็อตยอมรับว่าสัปดาห์นี้เนี่ย แทบไม่ได้นอน มัวแต่คิดแผนนะครับว่าจะเล่นกับเปแอสเชยังไงนะครับนะ คิดเยอะก็คือดูเยอะศึกษาเกมเปแอสเชเยอะนะครับ นะ บางทีคิดว่าเอ้ยง่วงแล้วนอนดีกว่าแต่มันมีเอ๊ะขึ้นมาเฮ้ยหรือว่าจะดูต่ออีกหน่อยดีนะฮะ <laughs> ก็เลยก็บอกสัปดาห์นี้ไม่ได้ฝันเลยเพราะว่านอนน้อยมากนะครับ สล็อตโฟกัสกับเกมนี้นะครับนะรอคอยเกมนี้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับท่านผู้ชมครับเกมนี้สำคัญจริงๆเพราะว่า ผู้ชนะของคู่นี้นะครับถ้าผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะยิงยาวเลย มีสิทธิ์ไปถึงรอบชิงหรือว่ามีสิทธิ์เป็นแชมป์ค่อนข้างสูงอยู่นะครับนะ เพราะถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันนี้เนี่ยนะ ลิเวอร์พูลกับเปแอสเชคุณภาพสูงจริงนะครับนะ เป็นจังหวะขาขึ้นของทั้งสองทีมนะครับโดดเด่นที่สุดในยุโรปตอนนี้จริงนะครับท่านผู้ชมครับหลายทีมที่แบบอาจจะยิ่งใหญ่ชื่อดังอะไรเงี้ยแต่ว่าเทียบฟอร์มปัจจุบันนะนะครับเทียบฟอร์มปัจจุบันเนี่ย กินลิเวอร์พูลกับเปแอสเชไม่ลงอ่ะนะเพราะฉะนั้น คืนนี้เนี่ยเป็นเกมคุณภาพที่แบบพลาดไม่ได้จริงนะครับท่านผู้ชมครับ นะ ลิเวอร์พูลมีตัวที่ต้องระวังใบเหลืองในเกมคืนนี้ก็คืออีบูโคนาเต้อเล็กซิสแมคคลิสเตอร์แอนดี้โรเบอร์สัน ฮาวิเอเลียตรวมทั้งเวอร์จิลฟานไดนะครับ ห้าคนนี้ถ้าใครโดนใบเหลืองเนี่ยนัดหน้าถ้าเข้ารอบติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเค รอดูกันนะครับคืนนี้รอดูกัน